สำหรับข้อความชนิดถัดไปครับ มันจะคล้ายกับข้อความแบบเมื่อกี้เพียงแต่สลับตำแหน่งกันนะครับ อันนี้เป็นข้อความแบบ for some แล้วตามด้วย for all นะครับ จะมีรูปแบบในการเขียนแตกต่างกันออกไปนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอย่างเมื่อกี้ สำหรับข้อความนี้นะครับ เราจะเลือกตัว x ขึ้นมาก่อนครับ เพราะถ้าเราอ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะเห็นข้อความแบบ for some ขึ้นมาก่อน ซึ่งก็หมายความว่ามันคือการเลือกใช่ไหมครับ เราจะเลือก x ออกมาตัวหนึ่งครับ ซึ่ง x ตัวนี้จะต้องใช้ได้กับทุก y นะครับ เพราะฉะนั้นตัว x นี้จะไม่ขึ้นกับตัว y ครับ มันจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตัวหนึ่งเลยครับ ที่เลือกออกมาแล้วมันจะต้องเอาไปใช้กับทุก y ได้นะครับ นั่นคือการเลือก x ทีนี้ลองมาดูตัวข้อความที่เราจะพิสูจน์ครับ เราจะเริ่มต้นจากการเลือก x จากนั้นเราก็เช็คครับว่า x เนี่ยอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ u นะครับ จากนั้นก็คือการพิสูจน์ข้อความแบบ for all y แล้วก็ข้อความ pxy เลยครับ มันก็จะ <coughs> ต้องให้ y เป็นสมาชิกตัวหนึ่งในเอกภพสัมพัทธ์ v แล้วทำให้ได้ว่าข้อความ pxy เป็นจริงนะครับ ทีนี้ลองดูตัวตัวอย่างครับ ในตัวอย่างเนี่ยข้อความคือมีนะครับจำนวนเต็ม n นะครับ ซึ่งทุก x เลยครับที่เป็นจำนวนเต็มด้วย เราได้ว่า nx น้อยกว่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ นี่คือตัวข้อความครับ เพราะฉะนั้นในการพิสูจน์ครับส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามทดเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะดูว่าตัว n ที่จะเลือกมานั้นมันจะต้องเป็นตัวอะไรนะครับตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แน่ๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีตัวเดียวไหม แต่ผมเลือกได้แน่ๆก็คือเลือก n ตัวนี้ออกมาเลยครับเหตุผลที่ผมเลือก n เป็นสอง เพราะว่ามองไปที่ตัวอสมการเนี่ยจะเห็น สอง เอ็กซ์ นะครับ ถ้าผมให้ n เป็นสอง สอง เอ็กซ์ มันจะตัดกันแล้วเราจะได้ศูนย์น้อยกว่าหนึ่ง ซึ่งเป็นจริงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือก n เป็นสองครับ ก็ลองดูครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ เลือก n เป็นสองแล้วเราก็ให้ x เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับ ก็บรรทัดถัดไปก็จะเช็คครับว่าข้อความนั้น แป๊บหนึ่งนะครับ มันมีขั้นตอนหนึ่งที่ผมลืมเขียนอีกแล้ว ก็พยายามจะทำให้สมบูรณ์นะครับ คุณจะได้ไม่สงสัยกัน เลือก n เท่ากับสองแล้วเนี่ย เราจะต้องเช็คด้วยครับว่าตัว n นั้นเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ก็ชัดเจนเนาะ จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์ก็เขียนสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะได้ตรงกันกับกับตัวข้อความ จากนั้นให้ x เป็นจำนวนเต็มก็จะได้ว่า nx ครับ ก็เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ทีนี้ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แน่ๆ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคือจำนวนเต็มตัวถัดไปจาก สอง เอ็กซ์ ก็ได้เลยไหมครับ เพิ่นโจทย์มันง่ายไงครับ มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องพิจารณามากมาย เพราะฉะนั้นเลือก n เป็นสอง ให้ x เป็นจำนวนเต็ม ตรวจสอบข้อความแล้วว่ามันจริง ก็จบการพิสูจน์ได้เลยครับ แค่นี้เลย โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างอันถัดไปครับ อันนี้อาจจะมองยากสักหน่อยนึงมีจำนวนเต็ม n นะครับ มี n ซึ่งทำให้ข้อความนี้เป็นจริงครับ ทุกจำนวนเต็ม x เลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา for all x มาขึ้นข้างหน้าไว้นะครับ สำหรับการพิสูจน์ครับ เราจะต้องเลือกครับว่าตัว n นั้นเป็นตัวไหนนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้เนี่ย คุณสามารถเลือก n ได้มากกว่าหนึ่งตัวด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ผมจะเลือก n ที่มันค่อนข้างง่ายนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากลำบากสักหน่อยหนึ่งผมเลือก n เป็นศูนย์เลยครับ แต่คุณต้องมั่นใจนะว่าเลือกแล้วมันใช้ได้จริงนะครับ อันนี้มันผ่านการคิดมาแล้ว มันก็เลยเลือกได้ง่ายนะครับ เลือก n เป็นศูนย์ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าศูนย์นี้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วครับ ต่อไปเราก็จะให้ x เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับ เราจะต้องพิสูจน์ครับว่า x บวก n น้อยกว่าหรือเท่ากับ x ยกกำลังสองลบ n ใช่ไหมครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมจะต้องอธิบายอะไรบางอย่างก่อน ก็คือเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ซ้อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งครับ จะพิสูจน์ครับว่า คือการที่ข้อความอันนั้นเป็นจริงเนี่ย เราจะต้องพิสูจน์ว่าอันนี้จริงก่อนครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะตามมาเอง เพราะว่าเราให้ n เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น x บวกศูนย์ก็คือ x บวก n นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ x กำลังสอง ซึ่งก็คือ x กำลังสองลบศูนย์ ก็จะเป็นข้อความอันนั้นได้พอดีนะครับ นี่คือที่มาว่าทำไมถึงไปเลือกศูนย์นะครับ ทีนี้การที่ x เป็นจำนวนเต็มเนี่ย ข้อความนี้มันจริงไหม x ยกกำลังสองจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับตัวมันเองเสมอเลยนะครับอ่าในการพิสูจน์ข้อความนี้นะครับ เราจะต้องใช้สมบัติของจำนวนเต็มด้วยนะครับ ซึ่งในการพิสูจน์เนี่ย ผมจะใช้วิธีการแยกกรณีครับ จะแยกออกมาเป็นสี่กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่กรณีที่หนึ่ง ผมให้ x มากกว่า หรือเท่ากับหนึ่งแล้วกันอ่ะผมอาจจะทำน้อยกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง อาจจะเหลือแค่สองก็ได้นะครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็จะได้ว่า x เนี่ยมากกว่าศูนย์แน่ๆครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ด้วยครับว่า x ลบหนึ่ง ก็มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเรามีจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์ทั้งคู่นะครับ เราก็จะได้ว่าผลคูณของมันครับ ก็จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งพอคูณกระจายออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นครับว่าเราได้อะไรแบบนี้ออกมา ซึ่งก็คือสิ่งที่เราต้องการครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ย จริงนะครับ ใช้ได้ครับ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ด้วยครับ เพราะว่า n เราเป็นศูนย์นะครับ ในกรณีที่สองครับ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้า x เราไม่ใช่จำนวนเต็มครับ ในในโลกของจำนวนเต็มนะครับ ผมเขียนเส้นจำนวนไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้ ตัวถัดไปทางซ้ายมือก็คือศูนย์ใช่ไหมครับ เมื่อกี้กรณีที่หนึ่งเนี่ยผม เริ่มต้นที่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่สองครับ แทนที่ผมจะเขียนว่า x น้อยกว่าหนึ่ง ผมขยับไปที่ เลขศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะว่านี่คือโลกของจำนวนเต็มครับ จำนวนเต็มเป็นจำนวนที่ จำนวนทุกจำนวนมันจะห่างกันหนึ่งหน่วยเสมอ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง เอ่อเริ่มต้นที่น้อยกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งอีกแล้วครับ เราขยับไปที่ตัวนี้เลยครับ นี่คือกรณีที่สอง มันมีผลนะครับ เพราะว่าอสมการนี้มันจะไม่เป็นจริงตรงช่องว่างระหว่างศูนย์กับหนึ่งครับ นี่คือที่มาว่าทำไมต้องให้ x เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้ถ้า x น้อยกว่า หรือเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย x ลบหนึ่งเป็นยังไงครับ เราก็จะต้องได้ว่า x ลบหนึ่งต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ ดังนั้นครับ x คูณกับ x ลบหนึ่งครับ เรามีจำนวนลบสองจำนวนครับ จำนวนเต็มลบสองจำนวน คูณกันยังไงก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ นะครับ ศูนย์ครับ นี่คือที่มาว่าทำไมเราถึงต้อง เริ่มจากน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้ครับ เราต้องบังคับให้ทั้งสองตัวนี้ครับ มันติดลบทั้งคู่ หรืออย่างดีที่สุดก็คือเป็นศูนย์นั่นเอง นะครับ พอติดลบปุ๊บคูณกัน มันก็เลย พลิกค่ากลับมาเป็นบวกได้ครับ แล้วเราก็จะได้อสมการแบบเดิมเลยเห็นไหมครับ ผม เอ่อ เขียนต่อไปเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้เลยครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วครับว่า x กำลังสองลบ n ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ x บวก n ด้วยในกรณีที่สอง ซึ่งก็ครบทุกกรณีแล้วสำหรับกรณีที่เราให้ x เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ตามที่ผมเขียนเอาไว้ในแผนภาพเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็จบการพิสูจน์ที่บรรทัดนี้ได้เลยครับ